เรียนท่านคณะกรรมการ ดิฉัน เด็กหญิงวาสนาเกตแก้ว อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนโรงเรียนบ้านบาก มีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อ รักชาติและความเป็นไทย ไว้ด้วยลมหายใจของประวัติศาสตร์ อยู่กินบนแผ่นดินท้องถิ่นกว้างใหญ่ ชาติไทยนั้นเคยใหญ่ในบูรพา ทุกๆเช้าเราดูธงไทยใจจงปรีดาว่าไทยอยู่มาด้วยความผาสุกถาวรสดใส บัดนี้ไทยเจริญวิสุทธิ์ผุดผ่อง พี่น้องจงแส่สองชาติไทย รักษาไว้ให้มั่นคง เถิดธงไตรรงค์ให้เด่นไกล ชาติเชื้อเรายิ่งใหญ่ ชาติไทยบ้านเกิดเมืองนอน จากความไพเราะของบทเพลง บ้านเกิดเมืองนอน จะเห็นได้ว่าหลายร้อยปีที่ผ่านมา หน้าประวัติศาสตร์ของไทย ได้บันทึกเรื่องราวของการรักษาแผ่นดิน รักษาเอกราช และรักษาความเป็นชาติไทยเอาไว้ บรรพบุรุษของไทยสู้เพื่อปกป้องเอาไว้อย่างเต็มที่ เสียเลือดเสียเนื้อไปมากมาย เลือดที่ไหลลงบนพื้นพสุธา ก็เพื่อที่จะปกป้องแผ่นดินนี้เอาไว้ กับลูกหลานได้อยู่อาศัยอย่างร่มเย็น สืบไปในภายภาคหน้าทั้งสิ้น เราโชคดียิ่งนักที่เกิดบนผืนแผ่นดินไทย ผืนแผ่นดินของชาติที่ไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศใด ชาติที่มีเอกราชปกครองตนเองมานานหลายร้อยปี เป็นชาติที่มีภาษาเป็นของตนเอง อีกทั้งยังมีศาสนาพุทธที่หยั่งรากลึกเป็นรากฐาน ของวัฒนธรรม ที่เป็นเอกลักษณ์ของชาติไทย มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงมีทศพิธราชธรรม มาตั้งแต่ครั้งกรุงสุโขทัยเป็นราชธานี พระมหากษัตริย์ของไทยทรงเป็นจอมทัพต่อสู้กับต่างชาติ รักษาแผ่นดินเอาไว้ ให้กับคนไทยมานานหลายชั่วคน ที่มีความรักชาติ ดูแลพสกนิกรของพระองค์ และทรงพร้อมที่จะยอมเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อแผ่นดินไทย ทั้งสามสิ่งข้างต้นนี้ เราเรียกว่าสถาบันหลักของชาติไทย ทุกท่านคะ เยาวชนอย่างดิฉัน มีความภาคภูมิใจ มีความรัก และศรัทธาในสถาบันหลัก สถาบันอันเป็นเสาหลักของชาติ ซึ่งเป็นสิ่งค้ำจุนให้มีความมั่นคง ยั่งยืนตลอดมา ลองคิดพิจารณาให้ดี ในเวลานี้ เมืองไทยมีสิ่งที่เราต้องภูมิใจ เราเป็นประเทศที่น่าอยู่ 1 ใน 10 ของโลก ที่ชาวต่างชาติอยากมาอาศัยอยู่ นักลงทุนมองว่าเป็นประเทศที่น่าลงทุน เปิดธุรกิจใหม่ๆได้อีกมากมาย ลองพิจารณาหาคำตอบด้วยตนเอง แล้วเราจะรู้ว่าเมืองไทยเจริญรุ่งเรืองมาได้ทุกวันนี้ เพราะที่สุดของคนไทยคือมีชาติ ศาสน์ กษัตรา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านคะ ถึงเวลาแล้วที่เราจะมาร่วมกันต่อลมหายใจเคียงข้างประวัติศาสตร์ไทย เพราะดิฉันเชื่อว่าเราคนไทยลมหายใจเดียวกัน ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ